โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็หลายคนน่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมผมดิสหน้าจอดำนะผมอย่างนี้นะผม อันนี้เราทำยังไงมันก็ไม่หายใช่ไหม ผมมีวิธีหนึ่งนะผม ใช่ เดี๋ยวผมจะมาบอกเลยแล้วกัน อันดับแรกนะ กด Ctrl แล้วเราก็กด Shift แล้วก็กด I ครับผม พอเรากดปั๊บใช่ไหมอ่า นี่มันจะขึ้นโค้ดอย่างนี้มาครับผม อันดับแรกทุกคนจะอยู่หน้าต่างนี้ครับผม ต่อไปกดไปที่ Network ครับผม แล้วเราก็อันนี้ดิสมันตัวเนี้ย มันยังจะไม่ได้ติ๊กอยู่นะครับผม คือเรากดติ๊กไปปั๊บ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงเนี้ยเราก็กด Ctrl R เลยครับผม Ctrl แล้วก็ R นะ มันจะขึ้นโค้ดอย่างนี้ครับผม ใช่ ขึ้นโค้ดอย่างนี้ แล้วก็กดดูสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวนะ เอ่อ โอเค ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วเราก็ ให้ทำไม ทำไมหน้าต่างผมมันไม่เต็มอ่ะ อ่า ขึ้นอย่างนี้ปั๊บ มันจะให้เรา ไปหนึ่งนะ เออ อาการเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ผม ให้เรากดติ๊กนี้พอนะ ใช่ แล้วเราก็กดออกเลยครับผม ใช่ อันนี้กดดิสออก แล้วเรา แล้วเราก็กดเข้าดิสใหม่ Discord ใหม่นะผม ใช่ กดเข้าไปใหม่ อันนี้ผมก็เพิ่งเป็นสดๆร้อนๆเลยไง ใช่ แล้ว แล้ว แล้วก็เพิ่งแก้ได้ นี่ครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผมเนี่ย คือพอเราแก้ปั๊บเนี่ย คือมันได้เลยครับผม ก็ ทำตามผมได้เลยนะครับผม ประมาณนั้นเลย ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผม คือใครที่ไม่ได้ก็สามารถแบบแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างก็ได้นะ ว่ามัน อา มันเป็นอะไรอีกนะผม เดี๋ยวผมจะหาวิธีแก้มาให้อีกนะผม ใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะผม กดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจอกันครับผม ขอบคุณที่รับชมนะคะ